I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
เออลองไปถอดหน้ากากดิเอาเลยแล้วกัน
Make you strong. Let's break it
ควักกูถือ
minute. I want the crown, I'm gon' get it.
เอ๊ะ
You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting.
อ่ะกูค่อยใส่ สวย นั่นแหละ เฮ้ย ไอ้แป๊บนึงใครวะ อันนี้ใครวะไอ้เหี้ยคุ้นๆว่ะ นึงนะ เฮ้ยตรงนี้ที่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยแป๊บนึง โทษครับโทษครับ เหี้ยคอนเทนต์มั้ยล่ะ สัตว์เอ้ยแม่งลืมควักมีดตอนใส่หน้ากาก กระจอก คอนเทนต์ในตัวไม่มีอะไรเลย เฮียแม่งมี dagger แล้วใครโทรหากูนี่ไม่วางเด้อ คนสะสูงเลยเอากูกลับด้วยได้ไหม หึ เบอร์ใครอะนะ เบอร์ช่างนี่หว่าไอ้เหี้ย เอาอะไรกูไปนี่ อุ้ยเหี้ยเหล็กไม่เอาด้วยผมครับเธอ ผมครับเธอ แป๊บนะแป๊บนะ
A few minutes later.
ใครไว้ที่คนในแก๊งเราปะอะ เอ้ยหันหลังซะด้วยแปลว่ามันมองหน้าตัวเองอยู่ ถ้าไปได้โดนสวดได้เลยเฮียแม่งหันหลังแม่งมองหน้าตัวเองอยู่อะ ถ้าไปถอดหน้ากากอะ เออลองไปถอดหน้ากากดิกูเอาเลยแล้วกัน ควักกูถือยังวะเอ๊ะ อ่ะกูค่อยใส่ สวย นั่นแหละ เฮ้ย ไปแป๊บนึงใครวะอันนี้ใครวะเฮียคุ้นๆว่ะ นึงนะ กูไปก่อนแล้วกัน เฮียใครไว้ตัด มันคุ้นๆวะ เยี่ยมแก๊กเราไม่ได้ แก๊กเราไม่ได้ ก็ว่าไม่คุ้นๆเลยเฮียมึงนะ ลึกๆอุ้ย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  ไม่ต้องหยุดนะไม่ต้องหยุดนะ ขอก่อน โอเซโอเซ โอเซ ไอ้เหี้ยคนในแก๊งเรา กูขอแบบนึงนะกูไม่ปล้นหรอกไอ้เหี้ยกูสงสารเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยแก๊งเราปะวะ ใช่ปะวะ เหี้ยแล้วเอาไงดีวะ ไม่รู้เอามาก่อนแล้วกัน เหี้ยคนในแก๊งเราปะวะใช่ปะวะคนดู เหี้ยใช่ปะวะใช่ปะวะ เหี้ยเหี้ยเหลือปิโป้ให้แล้วกันใช่ปะวะ รวยซะด้วย ไปแล้ว เอามาโชว์ปนซะด้วย ใช่คนในแก๊งเราปะวะ รวยซะด้วย เหี้ยคนในแก๊งเราปะวะดึกละ กูเริ่มลังเลแล้วไอ้เหี้ย รถสีม่วง เออคุณอ่ะใช่ไหมวะ กูก็ต้องเอาไปคืนแล้วถ้าเป็นพี่จอนเนี่ย จอนปะวะ ใช่ปะวะ เดี๋ยวรอตื่นค่อยโทรไปหาเนี่ย ขอโทษครับพี่ชายไม่รู้แล้วครับไม่รู้แล้วครับเธอกูไปละ ได้โทรศัพท์แล้วหนึ่งเครื่อง นี่แหละที่กูอยากได้แล้วนะ เฮียละ อุ้ยเอ้าเฮียแป๊บนึง เอ้าอะไรวะงง ปล้นครับช่าง เอ๊ะมึงนะเฮียอะไรเต็มไปหมดเลย แรงครับพี่ แรงครับพี่ เอ้ยเดี๋ยวกูไปแรงอยู่ละ ขอบคุณครับ ไป ถือว่าเราได้ทุนคืน ไม่รู้เป็นพี่จอนหรือ เหี้ยพี่จอนหรือวะ จอนด่าคุณแน่ถ้าเป็นพี่จอนจริงอ่ะ ขอบคุณหน้าบิดครับ พี่จอนปะวะไอ้เหี้ย กูไปรอโรงพยาบาลดีกว่าเดี๋ยวกูไปรอโรงพยาบาลดีกว่า แล้วก็ <laughs> พี่จอนอันพี่ใช่ไหม คือพี่จอนปะวะ กูรู้ละกูรู้ละแป๊บนึงนะกูรู้ละ อันนี้เราจะไปไหนเนี่ย ไม่รู้เดี๋ยวกูรอแลนแล้วกัน ถ้าพี่จอนมากูก็คืนของแค่นั้นแหละ จ่ายเงินใครจ่ายเงินกลุ่มมั้งครับ จ่ายเงินใครจ่ายมั่งกลุ่มกูมีใครมั่งวะ
หลามมึงนี่นะ
ครับ อ่า
ตู้ละตู้ละตู้ละตู้
โอเคไปตู้ กูปล้นพี่จอดปะวะเฮียกูเริ่มงงละ เดี๋ยวกูถามใครได้มั่ง เฮีย ใครมั่งเนี่ย
พี่หลาม
พี่ ผมถามหน่อยจอนแต่งตัวไงอ่ะ
ฮะ
จอนแต่งตัวยังไงอ่ะ
ไม่บอก
ไอ้เหี้ยไม่บอก
กูต้องบอกมึงเหรอ
ผม เหี้ยผมโลก
พี่หลามวันนี้เป็นวันแรกนะที่น้องเห็นพี่ไม่กระเพกแล้วก็ตาย
อุ้ย ใช่เหรอปกติเห็นกูตายเหรอ
วันแรกอะถูก ถูก
ไม่ปกติเมื่อกี้โดนโจรปล้นมากูจะไปปล้นเขาแต่กูโดนเขาสวน
เออสุดยอดอะ
เออแล้วกูก็ตุย
พี่อ่านเรื่องอะไรพี่
หลามเปล่าอะไร
ถึงรักเก่าอ่ะ
กูหาหน้าอยู่ไหน
ชอน
เนี่ยไอ้หลามเนี่ย
ฮะ
หลามป้นเหรอ
อันเจล20 นาทีมันเท่าไหร่
ใช่พี่
ไม่มีอันเจล20 นาที
เออใช่ไหมไม่พี่ตอนนั้นพี่ถ่ายรูปไว้ไง
ว่าแล้วเป็นพี่
ดูรูป
ใช่เหรอ
พี่กระเป๋าอะไร
มึงไม่เช็คกันเองก่อนวะเฮียปล้นมั่ว
หนึ่ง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 สามตัวแล้วก็แปด
ไม่น่าทำไมพี่หลามถามว่าพี่จอนปกติแต่งตัวยังไง
มันสมัยก่อน
ตัว
ชัดเจนไม่น่าทำไม
ผมแทงเสร็จแล้วแล้วผมเอาตอนเราลงไปอ่ะผมก็เอ๊ะเอะใจว่าพี่ป่าวะ
แบบอะไรที่มัน
ไม่รู้พี่ไม่เป็นไร ไม่พี่ตอนนั้นพี่กด cancel แล้วแบบเห็นละคนวิ่งมาแม่งถ่ายไว้ก่อนเลย
15,000ใช่ปะ
มาชัดเลยนะแล้วก็ดู
ช่อดอกไม้กูเห็นเมื่อวานคนขายแสน
ไปกันเองซะแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเสียเยอะเดี๋ยวเสียเยอะ
ซื้อไว้เก่งกำไรดีกว่า
1 3ตัวแล้วก็8หลาม แป๊บแป๊บพี่แป๊บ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  ฮะพี่
เอาตังค์หน่อยดิ
อะไรนะ อ๋อเออน้องพี่ต้องจ่ายเนี่ยมา ก็เอะใจแล้วพี่ปะวะ
รู้แล้วแม่งไข่มาวนสองสามรอบว่าก็เลยกด cancel ถ่ายแม่งดิไอ้เหี้ยหน้ากากก็ไม่ใส่นะ
เออผมไม่ใส่เลยตอนนั้นคือถ้าคือพี่มองอยู่พี่หันหน้าไปฝั่งนู้นใช่ปะล่ะเพราะว่าตอนแต่งตัวพี่มองหน้าอยู่แล้วผมเลยทำเนียนไม่ใส่แต่ผมมองจากข้างหลังไม่รู้พี่ไง
คือมาหันหน้าฝั่งนี้แต่พี่หันหน้าออกไปทางหน้าร้านไง
เออมันเลยผมเลยเนียนไม่ใส่หน้ากากจะได้ไม่คิดว่าเออผมเป็นโจร
ไม่เนียนนะเลขอะไร
95 95
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.